212224
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดให้มีการพัฒนาศึกษานิเทศตามโครงการ Bootcamp for Core Supervisor รุ่นที่ 1 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศึกษานิเทศต้นแบบการนิเทศการศึกษาโดยให้ความสำคัญในการลงมือปฏิบัติทักษะการนิเทศตามสถานการณ์ต่างๆใช้การนิเทศแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์รวมทั้งการใช้ ICT เพื่อการนิเทศโดยการมีส่วนร่วมในการนิเทศระหว่างผู้นิเทศกับผู้รับการนิเทศปฏิบัติงานนิเทศที่มีแผนและกระบวนการการทำงานอย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนของครูและมีส่วนร่วมงานสนับสนุนวิชาการให้ดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพและคุณภาพได้แก่งานอาคารสถานที่งานธุรการงานกิจการนักเรียนและงานความสัมพันธ์กับชุมชนโดยมีเป้าหมายสุดท้ายอยู่ที่คุณภาพของนักเรียนเป็นสำคัญ นางวนกรมโน ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต 1ได้นำความรู้ตามหลักสูตรการพัฒนาตามโครงการมาประยุกต์ใช้ในการนิเทศเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาในโรงเรียนกลุ่มเป้าหมายณโรงเรียนป่าขนุนเจริญวิทยาซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดกลางเปิดสอนระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียน 168 คน จำนวนครู 15 คน นายสุนทรอ่อนวังผู้อำนวยการโรงเรียนและประธานเครือข่ายกลุ่มโรงเรียนคุ้งตะเภาถ้ำฉลองให้ความอนุเคราะห์เป็นโรงเรียนเป้าหมายในการนิเทศครั้งนี้ใช้รูปแบบการนิเทศแบบร่วมคิดพาทำระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่เดือนตุลาคม 2559 ถึงกุมภาพันธ์ 2560 ขั้นเตรียมการ ประชุมวางแผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาผู้บริหารโรงเรียนและคณะครูทุกคนนำข้อมูลสารสนเทศและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนมาวิเคราะห์และนำนโยบายสำคัญนโยบายเร่งด่วนมาใช้ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานจากการวิเคราะห์ผลการทดสอบระดับชาติ NT และ ONET พบว่าผลการทดสอบกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ควรได้รับการยกระดับให้สูงขึ้นเป็นอันดับแรกจึงจัดทำแผนการนิเทศเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ขึ้นพร้อมกับจัดทำโครงการการแก้ปัญหาคณิตศาสตร์โดยนักเรียนกลุ่มเป้าหมายท่องสูตรคูณให้ได้ครบ 100% ขั้นปฏิบัติการนิเทศ ปฏิบัติการร่วมกับผู้บริหารและครูผู้สอนคณิตศาสตร์ ปรับแผนการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัด หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และร่วมคิดวิธีการใช้เทคนิคการสอนที่หลากหลาย เหมาะสมกับสภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน กำหนดแนวปฏิบัติในการท่องสูตรคูณ ร่วมนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอน การวัดและประเมินผล โดยการเยี่ยมชั้นเรียน การสังเกต การสัมภาษณ์ และร่วมออกแบบสร้างบรรยากาศ ปรับสภาพแวดล้อมในห้องเรียน และบริเวณโรงเรียน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างผู้นิเทศ และผู้รับการนิเทศ ชื่นชมผลงานที่ประสบความสำเร็จของครูและนักเรียน ขั้นประเมิน สรุปผลการปฏิบัติงาน จากการนิเทศเยี่ยมชั้นเรียน สังเกต สัมภาษณ์ครู นักเรียน โดยใช้แบบประเมินตนเอง ในด้านการจัดการเรียนการสอนของครู ครูสามารถสร้างและพัฒนาสื่อการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย และใช้แหล่งเรียนรู้จาก ICT ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากการประเมินตนเอง ด้านการพัฒนาระบบบริหารจัดการของผู้บริหาร ผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษา พบว่ามีความพึงพอใจที่ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาร่วมกัน พัฒนาระบบโรงเรียนดีมีคุณภาพ ปรับวิธีเรียน เปลี่ยนวิธีสอนของครู สร้างบรรยากาศในการเรียนการสอน ทำให้ผู้เรียนได้เรียนอย่างมีความสุข